นี่ปลาเคิงนี่ปลาเคิงโลเท่าไหร่นี่
เออ หน้าห้านแปดห้า
<laughs> มีหน้าห้างกับราคาส่งเลยเนาะ พอมีราคาส่งกับราคาราคาขายนี่อันนี้อันนี้ เห็ดเพาะออกมาใหม่หาก็ออกว่ะ
แม่นหาก็มี
อืมโลอะไรนี่
โลละแสน
โอ
คันเฮ็ด้เฮ็ดดินละแม่นแปดสิบ
เห็ดดินละแปดสิบ อันนี้ล่างแล้วว่าซะเนาะ
แม่นแล้ว
มีไข่อยู่นะ
โอ้กบนาเลยตัวนี้แม่นบ่กบนาอีบ่
กบนาอีหลีตัวนี้นะ
กบนาแท้ๆเลยเนาะ
ไข่เลย
อืม
กลัวบ่
บ่บ่บ่เดี๋ยวเอาเอาเบิ่งกัน โลไหน
โลละอันนั้นเก้าสิบพัน
เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งตัวใหญ่ๆที่ว่ามันเอามีไข่มันทนๆแน่ โลยักษ์ ประหลาดยักษ์ตัวนี้ไม่ใหญ่แท้ อ๋อเคยเห็นเนาะ ใหญ่ครับแท้
ใหญ่ว่าซั่น
อ๋อเบิ่งใหญ่ขนาดได้ทำนี่นะ อันนี้จะเป็นตอนนี้เป็นหมักภาษาหมักภาษางัว โอ้ยแซ่บแท้เลย สบายดีสบายดีตอนแรงเนาะ ช่องโตโต้เวียงจันทร์ หลังจากโตโต้ไปฮับมนุษย์อ้วนอยู่โรงเรียนมาเนาะ อากาศฟ้าฝน ฟ้าบดฟ้าฝนหน่อยหนึงเนาะ พามาเลาะตลาดซื้อของอยู่ของกิน พามาเลาะตลาดซื้อของอยู่ของกินไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ มื้อนี้ก็มาอ่าน้ำตาน้อย แต่มนุษย์อ้วนเพิ่นเฝ้าเฝ้ารถ <laughs> เลยมาเลาะตลาดหนองเหนียวใกล้บ้านนี่แหล้วทางผ่านเข้าบ้าน ตลาดหนองเหนียวเมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทร์ เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่เนาะอาหารก็ค่อนข้างหลายคล้ายๆตลาดโพนต้อง ก็มาเลาะหลายรอบแล้วแหละเนาะ แต่รอบนี้ก็บ่ได้มาก็บ่ได้มาเลาะก็โดนเติบละมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ อาหารเมนูก็ทุกเปลี่ยนตามฤดูกาลตลอดเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวโตพาเลาะเบิ่งกันแล้วกันเนาะว่ามันมีหยังสิได้หยังมากินแน่ อ่าก็มีหลากหลายเนาะช่วงนี้ก็ฤดูฝนมันก็จะเป็นกบเขียด อึ่งบางเทื่อก็สิได้กินอึ่งก็อาจจะเป็นได้เนาะ รถก็หลายคนก็มาเลาะหลายเนาะตลาดนี้เนาะ สิ้นงัวสิ้นหยัง เออแนวถ่ายคลิปนี่โอ้หลายอีหลีเนาะไป ตลาดหนองเหนียวใหม่เนาะ รถโคตรหลายเลย โคตรเยอะเลยไปทางนี้ ไปทางนี้นะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดหนึ่งเนาะที่ว่าโตโต้มาถ่ายแล้ว เห็นให้ เอฟ ซี ทั้งคนลาวที่อยู่ในลาวเนาะ แล้วก็ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างแขวงถามหาหลายเนาะ ตลาดนี้ตลาดหนึ่งเลยแหละที่ว่าคนถามหาหลายเนาะเพราะว่า เครื่องอยู่เครื่องกินนี่โคตรหลายโคตรหลายอีหลี เออ ตลาดหนองเหนียวเมืองศรีโคตรบองมาลองเบิ่งกันได้เนาะ เป็ด เป็ดสดๆ เป็ดไก่ ไก่ลาดไก่สายสามสามสายพันธุ์มีหมด มีหลายเนาะมีหลายเจ้า แม่ค้าตลาดนี่ก็ เรื่องหน้าโตโต้เกือบหมดเลยเนาะ โตโต้มาดุแต่ว่าบ่ค่อยได้ทายนั่นเองนะ อืมทางนี้ไก่ลาด เป็ดไก่ไก่ลาด ใครอยากซื้อใครไปต้มไปยังกะมาได้เนาะ บ่ต้องไปไกลคนที่อยู่ในเมืองศรีโคตรบองเนาะ มากับดาน้อย อืมไป
สวัสดี
พาเลาะพาเลาะซื้อของอยู่ของกินเมื่อกินเฮือนเนาะ ห้านนี้ก็เป็นห้านขาประจำของโตโต้เองเนาะห้าน นางเดือนโตโต้มักมาซื้อปลาน้ำเอื้อยเพิ่นตลอดตลอดนี่ปลา ปลาเคิงได้ปลาอย่างใหม่ๆบ่มีมีปลาอย่างมาใหม่ๆบ่เอ้ยมื้อนี้
มะนาวเป็น
โอ้ปลานางนี่บ่
โลได้นี่ แพงเหมือนกัน
ปลานาง
ได้แสนห้าก็ได้ก็ขายแสน
โอ้โลแสนห้า
แม่น
แพงที่ผาย
ขายไม่ใช่
ปลานางปลาปลาเคิงเนาะเนี่ย
น้ำเห็ดเพาะ
นางปลาเคิงอันนี้ปลาอันนี้ปลาอย่างไง
อันนั้นโลเจ็ดสิบ
ปลาอย่าง
ไปยอ
ไปย้อน
ปลาย้อนหน้าหนู
ไปย้อนเอาไปขายอยู่ห้าง
ปลาที่เขาไปขายอยู่ห้างเนาะ นี่ปลาเคิงนี่ปลาเคิงโลเท่าไหร่นี่
เออหน้าห้างแปดห้า
<laughs> มีหน้าห้างกับราคาส่งเลยเนาะ เพราะว่ามีราคาส่งครับราคาราคาสั่งอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ็ด
เห็ดเพาะออกมาใหม่หาก็ออกว่ะ
แม่นหากะมี
อืมโลเท่าไหร่นี่
โลละแสน
โอ
อันเฮ็ดเฮ็ดดินละแม่นแปดสิบ
้
อันนี้กบอย่าง
เห็ดดินละแปดสิบ
พันละ อันนี้กบนา
อันนี้ล่างแล้วว่าซะเนาะ
แม่นแล้ว
มีไข่อยู่อ่ะยามนี้
โอ้กบนาเลยตัวนี้แม่นบ่กบนาอีบ่
มีมีไข่ แม่นกบนาอีหลีตัวนี้นะ
กบนาแท้ๆเลยเนาะ
บักใหญ่หนึ่ง มีไข่ด้วยนี่
เออ
อืม
กลัวบ่
บ่บ่บ่เดี๋ยวเขาเขาเบิ่งกัน โลไหน
โลละอันนั้นเก้าสิบพันตัวนี้
เบิ่งดูเบิ่งตัวใหญ่ๆที่ว่ามันเอามีไข่มันทนๆเนี่ย เอาจากโลหนึ่งโลจากสามสี่ตัวนี่ไหม อันนี้เพิ่นหักขาเบิดแล้วเนาะ
หักขาเด้
ต้องได้หักขาเบิดบ่
คันบ่หักมันมันมันนั่นเด้มันโดดมันแห้งกบอันนี้นะ
โอ้เจ้าเบิ่งเบิ่งตัวมีไข่บ่ช่วงนี้มีไข่บ่
ไข่มีมี
เออเอาตัวเอามีไข่เลย
เอาตัวไข่เนาะเดี๋ยวเลือกตัวไข่ให้
โดยโดย เรื่องตัวไข่ตัวไข่ตัวใหญ่นิดนึงใหญ่ๆรถแห้งดี กบกบกบนาหาก็มีด้วยนี่เนาะ
แม่นแหละ
หากินโดนโดนละสวดสิมี ฮอดน้ำฝนน้ำใดแล้วก็สวดสิได้เนาะ
ตัวสิได้
ไข่บ่ล่ะ
ไข่
โอ้
ไข่บักโตแล้วเอาให้
ตัวใหญ่หนึ่ง
เอาไปต้มเอาไปปิ้งกินโอ้ยแซ่บทุกคน
เด็ด
ไข่ ไข่แม่
เบิ่งตัวบดอันให้มันอยู่ทนๆนะต้องได้เด็ดขามันเนาะบ่เด็ดขามันมันเป็นหนีเนาะ
โลอ่อนเดี๋ยวผมตื่มให้
เออเติมเอาโลโลเอาโลนึงก็ได้พอดีโลนึงเลยนะ
ตื่มตัวไข่ชอบตัวไข่ให้กัน
นี่มาตลาดก็จะได้หลายเมนูแน่เนาะโตโต้คันโตโต้มาเนาะจะได้หลายเมนูเลยเฮ็ดอันนี้มันกรอบบ่ บ่หยาบติ
อัน บ่บ่บ่ยากเด้อเพราะว่ามันเป็นอันหัวอ่อน
อืม อุ้ย ฟงไปไปแล้ว มันคือแข็งๆวะ
เออ
ถ้าทางในมันเป็นขาวๆแล้วมันอ่อนเนาะ ถ้าทางในมันเป็นดำๆแล้วมันแข็งนะ
กลัวว่ะบ่กลัว
เห็ดเพาะบ่บอกว่า เฮ็ดเอาอันกบหนึ่งกิโล
ก้มหน้าบอก
ส้มปลาน้อยเนาะ ส้มปลาน้อยเฮ็ดเอา
กินบ่
อืมกินอยู่ โดนๆเทื่อ
เอาบ่ที่ตื้มให้เอาเมื่อกิน
แมงดา แมงดานาผมว่าไปเติมให้ซั่นเอาไปจิ้มเบิ่งเอาก็กินอยู่โดนๆ
เอาอัน ตื้มเป็นนัวเอาเด้อเพราะว่าบ่ทันได้ใส่เป็นนัวเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจอ้าวไปซะละ ดาน้อยไปแล้ว
เอายาก อ่าอ่าบ่เป็นหยัง
ขอบใจหลายทางนี้เออเนี่ยมันก็ขายนอกันอยู่เนาะ ขายนอขายอย่างละในช่วงนี้ยามฝนเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดซุปนอเฮ็ดอะไรนี้ไปเฮ็ดซุป แซ่บเลยล่ะ นอเยอะแยะ ส่วนทางนี้ก็ขายแต่แบบเครื่องแกงนอกับเครื่องแกงนออย่างเดียวเลย มากะเครื่องแกงนอได้เด้อเรียบร้อย โอ้มีตะกแตนเข้ามานี่
กินร้าน
ตะกแตน ตะกแตนยงโย แล้วแถม นอไม่ไร อาหารทะเล โอ้ยามนี้หน่อไม้หลายผู้ใดก็ได้ขายดีเนาะผู้ใดก็ ไปหามาขายนะไปหามาขายน่าจะบ่ได้ซื้อหรอกเนาะ ห้าตู้ก็หลายแล้วเดี๋ยวนี้บ่บ่น่าจะได้ซื้อแล้ว เริ่มออกเป็นพุ่มเป็นพุ่มมาแล้วก็โอ้เห็ดเพาะก็ออกแล้วก็แกงใส่เห็ดเพาะ
มาสร้างอยู่บ้านแล้วมัน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ
ฟักมันไม่ชมแดด
เยอะแยะเลยล่ะ โอ้กระปู
เอามาพี่ แล้วอันถามเราด้วยเราเอาบ่ เอามีเรา
ปูเขียด ปลาเข่งใหญ่ด้วยนี่ อ๋อปลาเข่งใหญ่ เข่งเลี้ยง ปลาดุก อ๋อปลาคอหยักแค่ว่านี่ แต่แซ่บเลยเนาะสะอ่อนตอนนั้นโตโต้ได้อยู่หนองเนาะตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละสองโลกว่าพอได้นี่ เอียน เลยครับ นี่กับปลาดุกปลาดุกแล้ว ปลาดุกน้อยเอาไปมกกิน
เฮ้ยไม่ใช่ต้องช่วยดู
ปลาคดปลากระแยงปลารด โอ้ปลาลูกคอก ขายยังไงปลาลูกคอกนี่
อีกสิบห้าพันเปล่า
อืมขายเป็นขีดเนาะ ปลาลูกคอกปลาของปลาลูกปลาคอนะ
เอาว่าสักขีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะไปกันขีดหนึ่งสิบห้าพันขีดเนาะ สิบห้าพันกับเท่าไหร่ อ่าสามสิบบาทเนาะ ขีดหนึ่งสามสิบบาท ไปทางนี้โอ้ทางนี้ห้านปลาขายปลาใหญ่ด้วยนะ ปลาใหญ่ส่วนใหญ่โตโต้ก็ซื้อไปไว้ขายอยู่เนาะพวกปลาใหญ่แต่ว่าเพิ่นจะแบบว่าครัวไปให้เรียบร้อยอันนี้เพิ่น ยังไม่ได้ครัวเนาะ
ปานางโลเท่าไหร่ มานางแสนสี่สิบห้า
แสนสี่สิบ
แสนสี่สิบห้า
แสนสี่สิบพันกับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าก็เกือบสามร้อยบาทสามร้อยบาทเนาะ เกือบสามร้อยบาทแล้วเพิ่นขายเป็นหัวไปขายเอาไปต้มเอาแต่หัวไปต้มถ้าจะโตมันเขาก็เอาไปจุ่มไปจังซี่นะ
เพิ่งบ่ โลละแสน อันหัวมัน
โลละแสนปลาเคิง หัวก็ขายตั้งห้าปลาส่วนโตส่วนปลามันก็โอ้ตัวนี้ปลารถยักษ์ ปลาลาดยักษ์ตัวนี้ไม่ใหญ่แท้ หาเคยเห็นเนาะ ใหญ่ครับแท้
ตัวใหญ่ตัวสั้นเนาะ
อ้าตัวมันโลปลายเข้ามานี่ นะ ใหญ่แฮง ปลาลาดเนี่ย ปลาเครื่องหางแดง ปลานางเออปลาปากก็ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะดา ปลาปากไปปิ้งนะปิ้งเอิบปลาปากนะโอ้บนกินโดนแล้วโตโต้ก็ได้ เป็นพวกปลาปากพวกปลานางเลย
เอาอย่างบอยู่ตลาด
ปลาเปี้ย ปลาปากน้ำของ อันนี้กับป่าประเภทเดียวกันเนาะ ก็เลยเป็นป่าน้ำของบ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเขาหรือว่าน้ำมาต่างต่างแขวงเนาะ เป็นแยกขายหัวส่วนหัวโตส่วนโตไข่ส่วนไข่นี่เอาไปมกตัวนี้นะ มกมกเอาไข่เอาหางส่วนท้อง อืมหลากหลายเยอะแยะอยู่นะ อันนี้ก็เป็นปลาสด ปลาสดสดปลาสดสดทางนี้ กินดัวดาวดัวดาวดัวดาวอย่างนี้ พอพอค้าค้าขายนัก อ่าแม่งเฮ็ดล่าเฮ็ดการมาเลิกเลิกเวียกเลิกการแล้วก็ ซื้อปูซื้อปลา ซื้อซีนซื้อปลาไปสู่ลูกสู่เมียสู่ครอบสู่ครัวกินเนาะ มาเลาะตลาดทุกคนเลยเนาะ ฮอดมือฮอดเวลาแล้วก็มาเลาะ ไป ตอนนี้ก็โซนหมูแล้วได้ ทุกคนก็น่าจะฮู้ดีเนาะโตโต้มาเลาะดูอยู่เนาะตลาดนี้เนาะ เรื่องบรรยากาศ บรรยากาศแบบ สดชื่นโอ้ยนี่ ร้านนี้นี่คิดเด็ดตลอดเลยร้านนี้นะ อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นหมักกะสาหมักกะสางัว โอ้ยแซ่บแท้เลยร้านนี้แต่แซ่บ หมักกะสางัว อันนี้ก็จะเป็นพวกห้านขาย หมูละ โซนหมู โซนหมูโซนหมู โอ้ปลาตะกานี่ ปลาตอง ตองสายเพิ่นกำลังขูดเลยเนาะ กำลังขูดแต่สิ้นมันขายขายแต่สิ้นมันโลเท่าไหร่แม่
ซีนมันโลนึงแสนเจ็ด
แสนเจ็ด โอ้โอ้เขาขูดให้เรียบร้อยเลยเนาะอืม ใช้เวลาเพื่อสิแล้วเนาะ เอาไปเฮ็ดลาบเหนียวเนาะส่วนหลายลาบเหนียวเนาะ ตัวไหนขี้ข้านขูดก็มาซื้อแบบนี้เลยเนาะสะดวกไปก็ตำลาบได้เลยไว้รวดเร็วทันใจ เพิ่นมีแต่ปลาปลาอันนี้อย่างเดียวเลยนี่ปลาตองอย่างเลยปลาตองธรรมชาติแล้วก็ปลาตองตองกลาง สองแบบมาได้มาได้มาแวะซื้อกันได้เนาะตลาดนี้เครื่องของหลายเนาะ มาโซนหมูไปเบิ่งโซนสิ้นงัวเนาะครับเพื่อมีอย่างได้ไปเฮ็ดคลิปเก็บกินกันนะ สิ้นหมู เดี๋ยวโตมามาซื้อสิ้นงัวห้านี้ ฮะ สิ้นงัวสิ้นงัวห้านี้ บ่อย่างแปลกๆเออนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว สบายดี
เออมาเอาละ
เดี๋ยวโตมาเจอนี่นี่เบิ่งนี่นี่หางงัวนี่ไหม
เอาว่า
เออหางงัวนี่ ขายจังไดต้มแล้วบ่นี่
โลนึงหกสิบ
ต้มแล้วบ่ยัง
บอม บอมีแต่เขาล้นซื่อ
เอาล้นแล้วก็ขูดขนอย่างออกเรียบร้อยเนาะ
นี่ดิอ่อนดิอ่อน
ตัวไหนคือซีอ่อนๆเนี่ย
ตัวนี้นี่เนาะ แมน
เลย
เดี๋ยวมันเขาก็เนี่ยนะ
ตัวใหญ่ๆนี่เบิ่งอ่อนบ่ตัวนี้ อ่อนบ่
เอาเด้
งัวหรือควายตัวนี้
เมื่อวาน
เอาเอาเอา เอาตัวเดียวกันก็ได้ที่บ่เบิดที่โลนึงพอหรอ โอ้
โลสี่
โลสี่ขีดพวกนี้อันเดียวพอแล้ว กินบ่เบิด
ตัดดีกว่าหรือว่าให้เป็นหางเลย
เอาไปทางเลย เลย แต่มีเมนูอย่างแปลกๆบ่แนะนำพอบ่ ส่วนใดแปลกๆว่าโอ้
อ่าสู้เท่าไหร่ อันนี้โลนึงอ่ะ
บีบี
แมนดี เป็นไวเลย
ขายเป็นหน่วยว่ะจับให้เขาเบิ่งหน่อย เห็นไหมเป็นหน่วยว่ะขายเป็นหน่วยเลยว่ะ
ห้าสิบพันห้า
หน่วยเท่าไหร่ หน่วยห้าสิบพันร้อยบาทหน่วยละร้อยบาท
แซ่บ
อืมได้เป็นหน่วยเลยเนาะโอ้จอ
เอาวะ โลเท่าไหร่ นี่โลเท่าไหร่ ด้วยโลนึงเก้าสิบ เท่าไหร่นมเมื่อกี้นะ ก็แบบนี้
อันนี้อันนี้มันอย่างน้อยนะ มันเป็นไข่งัว เป็นงัว อาจจะเป็นไข่งัวธรรมดาโอ้หางห้านี่บอกหลายเลย หางงัวนี่โอ้ยต้มเดี๋ยว เราเบิ่ง อี พี ต่อไปเดี๋ยวโต้มาเฮ็ดกินที่บ้านเนาะ หางงัวแซ่บหานี่มีหลากหลายเลยเนี่ย ได้ของโปรดอีกเมนูหนึ่งแล้วเนาะ <coughs> โอ้ย กิโลนึงหกสิบพันเนาะ แต่ร้อยบาทหน่อยๆเนาะ ร้อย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 บาทนิดๆเพราะว่าค่าเงินลาวนี่มันลงเนาะ ค่าเงินลาวมันต่ำแต่ว่าค่าเงินไทยมันเอ่อมันก็ปกติแหละค่าเงินไทยนะแต่ว่าค่า ค่าเงินลาวเงินมันเฟ้อมันก็เลยเป็นเงินลาวนี่เงินตกหลายเนาะจาก พันบาทกลายได้สองแสนห้ามาได้อยู่แต่ ได้ไปห้าแสนเลยเลยพันบาทได้ห้าแสนจากแต่ก่อนได้แต่สองแสนห้าเนาะ หมูหมูก็เยอะแยะ
เอาของหมูบ่โตะ
ใช่ เอาไหม
เอาไว้บ่
เพราะหมูเอาไว้เอาไว้กิน ต้มแล้วเอามาผัดกินต้มมาเอามาต้ม
เย็นเดียวนี่
แล้วต้มแล้วเอามาผัดกิน
เอานี่
ผัดแบบจีน แบบ ต้มไปเปื่อยนะ ผัดกระเทียมหมักเผ็ดแล้วก็ใส่อัน น้ำมันพริกเผาใช่ไหม เออแซ่บเออหมูสามชั้นตัวไหนมันงามซื้อไปไว้คั่วกิน คั่วใส่ส้มผักตัวโตมากินแบบสไตล์จีนเนาะ ต้มใส่ส้มผักใช่ไหม
ไหวปะยิ้มใส่กล้องเลยแม่
<laughs>
ยิ้มใส่กล้องเลยเว้ย
สี่สิบ
หาซีเรียสอยู่ซีเรียสอยู่ฮะนี่โอ้หมูงามเนาะ หมูงามหมูงามหมูงามงาม หมูงาม อันนี้กระเพาะวะนี่
แม่แล้ว
อ๋อเอาอยู่นี่เติม ก็ส่วนหลายมนุษย์อ้วนกับมากินที่โตโต้เนาะกระเพาะหมูใช่นะ
โดย
อืมอันนี้ใส่อัวเลย
อะไรมาได้อะไรมา
ใส่อัว เอามันคือบ่คือกันบ่นี่ คนละรสชาติว่ะ
โดยอันเดียวกันตัวนี้บ่เผ็ดตัวนั้นเผ็ด
อ๋อตัวนี้เพชรออกแดงๆนี่เพชรตัวนี้บ่เพชรเนาะขายเป็นกิโลป่ะ
โลเจ็ดสิบ
โอ้กิโลเจ็ดสิบพันแต่ซ้ำหมูเนาะ ซ้ำหมูเลยนะนี่พอแล้วป่ะอันนั้น
จะเอาพุง
เย่ ปรุงนั่นพอแล้วป่ะ
จะไปไว้ไฟ
บ่ไม่เห็นเดี๋ยวนี้
ไปก่อนได้ดอกรีม รีม รีมมากิน
เราได้ต้มกับต้มบะเดียวหลายนิดนึงบัดเขาอยากกินมะกะมาเห็ดกินมันก็ง่ายนะมันบ่เสียเวลานะ เอาเป็นสองสามอันก็ได้
แค่ตันอ่ะนะ
ใส่ตันตัวใหญ่ๆบ่มีเนาะ
โลได้นี่โลเหรอ
ตอนนั้น
ใส่ตันตัวใหญ่ๆอุ้ยมันต้มจ้ำเจียวเด็ดขนาดใส่ตันสดนี่
เอาไม่เออมีสอง
เออพอสองอันวะ
โลเท่าไหร่ละเฮ้ย
โลได้นี่
พุงโลเท่าไหร่ละ
ห้าหมดเลยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าโอ้มันเงินขึ้นเนาะตะกี้มีได้สามสิบปลายพันสี่สิบ
เงินบาท
เลยห้าสิบปลายพัน
อันนี้อันนี้ตื้มให้เด้อ
ค่าเงินลาวเติมให้บ่โอ
โอ้นี่เต็ม
เติมให้ไอ้โตโต้เด้อ้
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เออ
เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปรอเบิ่งคลิป
แต่ตันเลย
เพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งเรื่อยๆโตกับมาถ่ายดูเนาะจนฮู้จักกันจนลึงจักกันเนาะแต่ซื้ออุดหนุนกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยซอยกันเนาะ
โลสอง
อืมแถมใส่ตันให้พร้อม
หก
เท่าไหร่
เนาะแต่ตันตื้มให้โตโต้เด้อ
โอ้ขอบใจขอบใจหลายเฮงๆมันๆเด้อ
มาเวลอุดหนุนเพิ่นได้เด้อให้เพิ่น
เออ
<laughs> เอามาเจอเลย
ติดตามมาตลอดเด้อเพิ่นประธานอาหารผ่อนลินเนาะ
โอ้ แค่ละนี่แหละ
เท่าไหร่อะนะ
หกสิบห้าครับหกหกสิบห้า
แหมมาก็ได้ของต้อนพร้อม <laughs> มาเฮงๆมันมาได้
เดี๋ยวขอบใจ
นะขอบใจเช่นกัน
จ้า
เดินทางเลาะต่อพี่บรรยากาศกำลังคึกคื้นกันเรื่อยๆนะ คึกคื้นกันเรื่อยๆมาซื้อผักซื้อผักซื้ออย่างก่อนเนาะก่อนกลับบ้านเนาะ ฮะเอียนเห็นอยู่ได้เมื่อกี้มีตัวน้อยๆมีเอียนเห็นตัวน้อยๆพอดีพอดี พอดีเอาไปขายนะพอดีเลย อ๋ออันนี้ตีนงัวต้มแล้วต้ม ตีนงัวหนังงัวเห็นปะ ตีนงัวว่าตีนหมูนี่ ตีนงัวว่าตีนหมู ต้มไว้แล้วเปื่อยๆแล้วมันปะอ่า ตีนงัว อึ๊บเออ ทางนี้กับแมงหมอกแมงไหม้ทอด แมงดาฮะ ไข่หมดนี่คือบ่ขาดตลาดเนาะเออเห็นอีกแล้วเห็นตลอดเนาะเห็นบ่
ไข่มด
โอ้ดอกดอก
ดอกคา
ดอกคาเนาะกินกับป่นเนาะเออดอกคากินกับป่นโอ้ปลาดุก
ค่ะปลาดุกนานอเหี้ย
ปลาดุกนากะเหลืองเอิมเติมเนาะ อุยลูกอุย
เรียนบ่มี
เอาเห็นอยู่นี่
น้อยจ้ะ
มาหรือเปล่า
กบน้าบ่
นาเยอะแยะบัดนี้ยามยามกอกมันบ่เห็นยามตะกอกมันเยอะแยะ นกหนูปูปีกนกน้อย และฤดูฝน ฤดูฝนสัตว์สัตว์อ่าแบบ แซ่บๆออกมาหลายเลยนี่ แมงดา
ดาบอ
แมงดาหลายขนาดน้องยามนี้เนาะ
เออมีหลายมื้อนี้น่ะ
เป็นนกอ้อมนกน้อย
มื้ออื่นบ่มี
อืม ฮอดฤดูฝนแล้วก็ไม่อย่างแนวแซ่บๆก็เยอะแยะอันนี้หมากหยัง
มากมาก
โอ้หมากมากคือหมากแคนน่ะเนาะ
มาก
อ่ะบ่มีหวะเอียน เอียนน้อยโพดแล้วเหรอ มันขายบ่ได้อ่ะเฮาก็เปลี่ยนโอ้ปลากด ปลากดปลากดเหลืองสดๆใหม่ๆนี่มันยังหากระต่ายยังเหลืองปะ ใส่เบ็ดถือถือเบ็ดนี่ปากแดงๆเขานี่ นี่หอยไม่อย่างนะไม่หมักบัวเพิ่ม
ใหม่ได้เนาะ
นี่
ปลาจะแยงเลย
ปลากด กดน้อย นั่น บรรยากาศตลาดหนองเหนียว ตลาดตลาดใหม่หนองเหนียวนั่นเองเนาะ แต่มาก็ลองมาแวะซื้อของอยู่ของกินเนาะลองมาลงตลาดตลาดนี้เบิ่งว่า อาหารถูกใจโอเคบ่สำหรับโตโต้นี่มาแวะเรื่อยได้เลยเนาะ แวะเรื่อยเพราะมันใกล้บ้านแล้วก็ ครบ ครบเครื่องนะ เครื่อง หนังทอดหนังจี้ เออมีสาวขายผักพร้อมนี่ เลิกเรียนอย่างว่าแล้วก็มาขายผักช่วยพ่อช่วยแม่นะ หารายได้พิเศษนะ โอ้เห็ดบี้ปะ บี้ เอาไปตำแจ่ว
มัดแดง
ทูนั่งงอคอหักไหมบ่แม่นนะ ไปเดินทางกลับก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งเมนูโตเฮ็ดเมนูอย่างก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะ ได้อยู่สองเมนูเนาะอ่ารอติดตามด้วยทุกคนเนาะเป็นเมนูอย่างก็รอติดตามกันเบิ่ง อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้พามาเลาะตลาดซิวๆกันเนาะบ๊ายบายสบายดีไปแล้ว